เทศบาลเมืองพนัสนิคม มีพื้นที่ประมาณ สองจุดเจ็ดหก ตารางกิโลเมตร มีประชากร ประมาณ หนึ่งหมื่น คน ซึ่งประกอบไปด้วยเชื้อชาติไทย เชื้อชาติลาว แล้วก็เชื้อชาติจีน ซึ่งเทศบาลเมืองพนัสนิคมนั้นเป็นเมืองเก่าในอดีต ชื่อพนัสนิคมนั้นพระราชทานโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ซึ่งแปลว่าเมืองป่า จากบ้านป่าเมืองพนัสในอดีตนะฮะ จนกระทั่งกลายเป็นชุมชนเมืองณปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คือผู้บริหารของเทศบาลเมืองพนัสนิคมเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง พัฒนาเมืองนะครับ เพื่อให้ประชาชนนั้นอยู่ดีมีสุข ณวันนี้นะครับ เราได้รับ รางวัล หลายรางวัลด้วยกัน อย่างเช่น รางวัลเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน รางวัลการบริหารจัดการที่ดี พันเมืองพันชีวิต เพื่อพิทักษ์คุณภาพชีวิตของคนเมือง ในเรื่องของการส่งเสริมวัฒนธรรมที่ดีเลิศ
ทางเทศบาลเนี่ยก็จะมีงานหลักๆ เป็นประเพณีที่เป็นงานใหญ่แล้วก็เป็นที่รู้จักของ คนทั่วประเทศนะครับ ก็จะเป็นงานบุญกลางบ้าน ซึ่งจะจัดเดือนพฤษภาคม ส่วนงานไหว้พระจันทร์เนี่ยก็จะเป็นช่วงประมาณกันยาตุลา เพื่อจะทำให้เศรษฐกิจของชุมชนเนี่ย ได้ดีขึ้น
และรางวัลล่าสุดที่เราได้รับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือรางวัลเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนตามขบวนทัศน์ใหม่
สิบกว่าปีผมเข้ามาที่สวนแห่งนี้ ด้วยจุดประสงค์แรกก็คือ เอ่อมารักษาตัวเองด้วยโรคหนึ่งที่เรียกว่าพานิคที่หมอแนะนำก็คือใช้ธรรมชาติบำบัดนะครับหลังจากนั้นผมก็เลยเริ่มเดินที่สวนแห่งนี้ตั้งแต่เช้าตีห้าครึ่ง เดินจนถึงประมาณเจ็ดโมงครึ่งทุกวัน นะครับผมก็จะเดินอย่างเงี้ยทุกวันเลยจนเป็นสองปีสามปีจนอาการดีขึ้น
สำหรับยุทธศาสตร์ในการพัฒนาเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืนเนี่ยเรามีสี่องค์ประกอบด้วยกัน องค์ประกอบแรกก็คือเมืองอยู่ดี องค์ประกอบที่สองคนมีสุข องค์ประกอบที่สามสิ่งแวดล้อมยั่งยืน และองค์ประกอบที่สี่การบริหารจัดการที่ดีโดยยึดหลักธรรมาภิบาล ในมิติของเมืองอยู่ดีนะครับ เราจะทำในเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมือง ในด้านความสะอาดเราจะทำในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
บ้านป้าเนี่ย เปิดประตูบ้านไว้ตั้งแต่เช้าถึงเย็นไม่ได้ปิดนะ ก็ไม่เคยมีอะไร มันก็มีความปลอดภัยในทรัพย์สิน
ในยามค่ำคืนเขาจะพักผ่อนนอนหลับเขาก็มีความหวาดระแวง เพราะนั้นเราก็เลยใช้เจ้าหน้าที่ร่วมกับ ภาคประชาชน แล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็คือตำรวจ มาบูรณาการร่วมกันในการออกตรวจในยามค่ำคืน จนถึงตีสี่ตีห้าของวันรุ่งขึ้น
ในประเด็นของคนมีสุข เราพยายามที่จะทำให้ คนพนัสนิคม ที่อยู่ในเขตเทศบาลเราเนี่ย มีความสุข นั่นก็คือมีสุขภาพที่แข็งแรง เราดูแลเด็กตั้งแต่อยู่ในครรภ์ เราดูแลตั้งแต่เด็ก วัยรุ่นวัยฉกรรจ์แล้วก็ผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุติดสังคมเนี่ยเราได้มี สถานที่ออกกำลังกายมีแหล่งนันทนาการทั่วทุกมุมเมืองสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะเสี่ยงและติดบ้านเนี่ย เราได้สร้างศูนย์เดย์แคร์ขึ้น เพื่อดูแลผู้สูงอายุ ที่มีภาวะเสี่ยงและติดบ้านเนี่ย ให้มีสุขภาพที่ดีและสามารถกลับฟื้นขึ้นมาเป็นผู้สูงอายุที่ติดสังคมได้นอกจากเด็กแรกเกิดและผู้สูงอายุแล้วนะครับช่วงที่เป็นเยาวชนวัยรุ่นนะครับเราก็ได้สร้างสถานที่ นันทนาการ สามารถที่จะให้วัยรุ่น แล้วก็เยาวชนต่างๆเนี่ยไปใช้เวลาว่างในช่วงนั้นได้ ขณะเดียวกันนะครับเราได้สร้างโครงการขึ้นมาหนึ่งโครงการก็คือให้วัยรุ่นเนี่ยหรือเยาวชนเนี่ยสามารถที่จะ เข้ามาเล่น นะครับการเล่นเองกอ
ผมมองว่าเองกรเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ ส่งเสริม ให้เด็กๆมีกิจกรรมทำในยามว่างครับแล้วก็ห่างไกลโทรศัพท์ห่างไกลยาเสพติดที่สำคัญ นะครับได้สืบสานวัฒนธรรมของพนัสนิคมด้วย
ในมิติของเรื่อง เมืองสิ่งแวดล้อม ยั่งยืนนี่นะครับ เราทำ ในมิติใหญ่ก็คือเมืองคาร์บอนต่ำเมืองคาร์บอนต่ำเนี่ย เรามีทั้งหมด สี่ยุทธศาสตร์ด้วยกัน ก็คือเมืองแห่งต้นไม้เมืองไร้มลพิษเมืองพิชิตพลังงาน แล้วก็เมืองที่มีการบริโภคอย่างยั่งยืน
กลุ่ม Save the Earth ชุมสิบรักโลกนะครับโดยสมัยแรกเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลเมืองพนัสนิคมสำหรับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเรานะครับเราก็จะมีพวก ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานซึ่งทำมาจากเปลือกมะนาวที่เขาบีบคั้นมามะนาวทิ้งแล้วก็มากรูดนะครับเราก็มี น้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาล้างสุขภัณฑ์ซึ่งทำมาจากเปลือกสับปะรดซึ่งพ่อค้าแม่ค้าก็ปอกผลไม้แล้วเขาทิ้งนะครับเราก็ไปขอเข้ามาจนณปัจจุบันกลุ่มเรายืนด้วยตัวเราเองนะครับโดยเรายึดหลักการทำงานก็คือเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและชุมเราเริ่มจาก งบจากเทศบาลที่จัดอบรมมาประมาณ สามหมื่น ณ ปัจจุบันเราเงินหมุนเวียนเราเป็นหลักแสนเราก็เอาไปพัฒนาชุมชนอะไรต่างๆ
สำหรับในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมที่เทศบาลเมืองพนัสนิคมได้ทำอยู่อย่างต่อเนื่องเนี่ยมีทั้งหมด หกมิติด้วยกันในเรื่องการจัดการขยะครบวงจรการจัดการ น้ำเสียการรู้สู้ภัยพิบัติ
อุทกภัยน้ำท่วมอย่างเงี้ย เราจะอยู่ลำพังเทศบาลพนัสอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องดูน้ำเนี่ยมันมาจากไหน ต้นน้ำอยู่ที่ไหนกลางน้ำอยู่ที่เราและปลายน้ำอยู่ที่ไหนเพราะนั้นเราต้องบูรณาการร่วมอย่างต้นน้ำ เราบูรณาการร่วมกับเทศบาลตำบลหมอนางซึ่งเขาอยู่ต้นน้ำขึ้นไป เพราะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเกิดวัชพืชอุดตันมันอาจจะทำให้คันคลองพังและน้ำมันจะหลากมาท่วมเราได้
เรื่องอากาศ เราพยายามที่จะตรวจสอบอากาศภายในเขตบ้านของเราเนี่ยว่าอยู่ในสภาพดีหรือไม่อย่างไรโดยเราได้ติดตั้งนะครับเครื่องวัดปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า ไว้ประมาณ สี่ จุดด้วยกันการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ในเขตเทศบาลเมืองพนัสนิคมเนี่ยเมื่อเดิมเนี่ยเรามีไม่ถึง สี่ ตารางเมตรต่อหนึ่งหัวประชากรณวันนี้เรามีพื้นที่สีเขียวเนี่ยประมาณ สิบจุดสามเจ็ด ตารางเมตรต่อหนึ่งหัวประชากรซึ่งเกินกว่ามาตรฐานของ ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดไว้จากการที่เราได้เพิ่มพื้นที่สีเขียวได้ สิบ ตารางเมตรต่อหนึ่งหัวประชากรเนี่ยทำให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพในเขตเทศบาลพนัสนิคมของเราเนี่ยอย่างมากมาย
เราได้เรียนรู้วัฏจักรของชีวิตในสวนนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากสวนนี้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นวงจรชีวิตของสัตว์แมลง ต้นไม้ ดอกไม้ รังผึ้ง กระรอก อะไรพวกเนี้ยนะครับ มันเป็นมันเป็นเครื่องยืนยันว่าสวนแห่งนี้มีความสมบูรณ์จริงๆ และ มีสิ่ง วัฏจักรของชีวิตเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในสวนแห่งนี้จริงๆ
ในเรื่องของการบริหารจัดการที่ดีโดยยึดหลักธรรมาภิบาลนั้นนะครับซึ่งหลักธรรมาภิบาลเนี่ยมีหกหลักด้วยกัน หลักแรกก็คือหลักนิติธรรม หลักที่สองก็คือหลักคุณธรรม หลักที่สามก็คือ หลักความโปร่งใส หลักที่สี่คือหลักการมีส่วนร่วม หลักที่ห้าก็คือความรับผิดชอบต่อสังคม หลักที่หกก็คือการใช้ทรัพยากรของท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สูงสุดจากการประเมินของ แอล พี เอ นะครับแล้วก็ ไอ ที เอ นั้น เราได้ ระดับดีถึงดีเลิศ
ช่วง สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ทางผู้บริหารของทางเทศบาลเนี่ย ก็ได้ทางชุมชนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมกับหลายๆเรื่องนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับเศรษฐกิจบ้าง เรื่องของเอ่อ การ ที่จะให้เราไปมีส่วนร่วมรับรู้ในเรื่องของการบริหารว่าทางเทศบาล จะทำอะไรแล้วชุมชนต้องการอะไร
คือมันต้องเดินไปด้วยกันทั้งคู่อ่ะใครก็ใครไม่สามารถจะทิ้งใครไปได้เลย
จะเห็นได้ว่าในแต่ละเมืองเนี่ยมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราจะต้องช่วยกันนะครับคือเราจะต้องรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ย เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากผม สามารถกล่าวได้เลยว่าเทศบาลเมืองพนัสนิคมเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ สำหรับที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็สามารถที่จะอนุรักษ์พื้นที่สีเขียวแล้วก็สามารถที่จะเป็นต้นแบบนะครับของการที่จะให้ทุกแห่งเนี่ยมาเรียนรู้ได้ว่าเราเพิ่มพื้นที่สีเขียวอย่างไร
เทศบาลได้ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลต้นไม้จนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณ เก้า ปี เราเริ่มจะมีเครือข่าย จนขณะนี้เนี่ยเราได้ดำเนินการมีนวัตกรรม ซึ่งเป็นของตัวเราเอง เป็นนวัตกรรมกระบวนการการจัดการพื้นที่สีเขียวภายในเมือง ซึ่งเรียกว่าเราเรียกว่า T-Code ตัว T-Code เนี่ยมีหลักการหลักๆอยู่ สี่ ข้อครับ ข้อแรกเนี่ยก็คือตัว T ครับ T คือตัวเทคโนโลยี ซึ่งตัวเทคโนโลยีเนี่ยคือระบบของตัวของ Green Area ที่เราเอามาใช้นะครับ ส่วนตัวของตัว R ก็คือ Register คือการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ เพราะฉะนั้นการจัดเก็บข้อมูลเนี่ยมันจะนำมาส่วนของเรื่องของ คิว อาร์ Code นะครับ ในส่วนของตัว E อีกตัวหนึ่งคือตัวของ Engagement ก็คือการรับรู้แล้วก็การมีการมีส่วนร่วมที่เป็นเครือข่าย ส่วน E ตัวสุดท้ายเนี่ย Education ครับ Education คือการสร้างองค์ความรู้นะครับ ซึ่งองค์ความรู้เนี่ยทางโรงเรียนที่เราไปถ่ายทอดให้เนี่ยก็ได้เอาองค์ความรู้เนี่ยไปอยู่ในหลักการสอนของ Eco School ด้วย
ซึ่งโรงเรียนเราก็ได้เข้าโครงการนะคะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะ จากนั้นก็ดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนแล้วก็จัดทำหลักสูตร Eco School นะคะ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายด้านการจัดการพื้นที่สีเขียวของเทศบาลเมืองพนัสนิคมอะค่ะ
ในวิชา Eco School เนี่ยค่ะจะเป็นวิชาที่ต้องการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนให้มีความตระหนักถึงสิ่งแวดล้อม
ที่ผมเข้ามาอยู่ช่วงนี้เพราะอยากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติ
ซึ่งเด็กๆก็จะออกไปช่วยกันสำรวจเกี่ยวกับต้นไม้นะคะภายในชุมชนว่ามีต้นไม้อะไรบ้างนะคะมีสายพันธุ์ไหนบ้างนะคะแล้วก็มีความสูงนะคะเท่าไหร่ยังไงอย่างไรนะคะซึ่ง เรื่องนี้ทางเทศบาลนะคะก็ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่เข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการวัดความสูงของต้นไม้แล้วก็ สอนถึงเรื่องการคำนวณการกักเก็บคาร์บอนอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะ
มีการวัดความสูงของต้นไม้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้วัด หนึ่ง ไคโนมิเตอร์
สอง ตารางค่าแทน
สาม ตลับเมตรครับ
กับโรงเรียนเทศบาลสี่เจริญอุปถัมภ์ปัญญาธรของเรานะคะก็มีความพร้อมนะคะในการเป็นโค้ชนะคะให้กับโรงเรียนสังกัดอื่นๆนะคะที่มีความสนใจด้านเรื่องของการจัดการพื้นที่สีเขียวนะคะ
ซึ่งผู้ถ่ายทอดเนี่ยเราก็ ตั้งในส่วนของเราเนี่ยเป็นโค้ชซึ่งโค้ชตัวนี้เนี่ยเราแบ่งเป็นสามส่วน ซึ่งมันจะดำเนินการให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันต้องมาจากผู้บริหารเนี่ยครับซึ่งเป็นหัวหน้าองค์กรเนี่ยตรงนี้ขับเคลื่อนในเรื่องของตัวนี้และเห็นความสำคัญนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งของผู้เชี่ยวชาญด้านเฉพาะเฉพาะด้าน ซึ่งตรงนี้เราสามารถดำเนินการทำมาแล้วส่วนหนึ่งจนได้ข้อมูลระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญและก็ถ่ายทอดตรงนี้ได้ ส่วนที่สามก็คือส่วนของเครือข่ายครับซึ่งเครือข่ายเนี่ยถ้าเราดำเนินการสร้างเครือข่ายได้มากเท่าไหร่เนี่ยมันสามารถที่จะกระจายความรู้ตรงนี้เป็นองค์ความรู้ไปสู่พื้นที่คนข้างนอกและคนที่จะสามารถจะรับรู้ได้ ซึ่งตรงนี้มาทำให้เกิดความยั่งยืนนะครับ เราอยากจะร่วมฟื้นฟูและอนุรักษ์ในพื้นที่สีเขียว เพื่อที่จะนำป่าเนี่ยกลับสู่เมือง ดังเช่นชื่อของพนัสนิคม และเราก็อยากจะเริ่มส่งแรงบันดาลใจในเรื่องนี้ที่เราทำสำเร็จแล้วในพื้นที่เมืองของเราเนี่ยเป็นบันดาลใจให้กับเมืองอื่นๆ หรือว่าพื้นที่อื่นๆทั่วโลกให้ดำเนินการทำ
ในเรื่องความสำเร็จต่างๆที่ phanatnikhom ได้รับมาเนี่ยนะครับจะสำเร็จไปไม่ได้เลย ถ้าขาดการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วน เพราะว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วนนั้นก็จะทำให้สิ่งที่เราทำอยู่นั้น ประชาชนเข้าใจ และสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง อันนี้แหละครับเป็นความยั่งยืน ที่มันจะยั่งยืนตลอดไป